อ่าพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อครับมื้อนี้ ข้าวเช้ามื้อนี้ก็มีบอง อันนี้แจ่วบองครับ บองปลาแดกบ้านเราครับ อันนี้ก็เป็นซี้น ซี้นแห้งครับ ซี้นหมู อันนี้เป็นเขาเอิ้นหมอกนะครับ หมอกที่มีเส้นแล้วก็มีหมูสับ แล้วก็เอาไปห่อใส่กับอ่าดอก ดอกบักดินไม้ครับ ดอกบักดินฟ้าบ้านเราดินไม้บ้านเราครับ เอาไปใส่แล้วก็เอาไปนึ่งครับ นึ่งแล้วก็เป็นหมกออกมาจั่งซี้ครับ แซ่บเลยครับอันนี้ กินแล้วแซ่บดี แซ่บครับเขาเอิ้นหมอกครับอันนี้เอิ้นหมอก หมอก อันนี้ก็เป็นแจ่ว แจ่วปลาแดกครับ อันนี้ก็เป็นซี้นแห้งแนวกินเช้ามื้อนี้ครับ ตื่นขึ้นมาก็ประมาณนี้นะครับ แนวกินยามมื้อเช้า เพราะว่า อ่าก็แซ่บครับพอกินอยู่ บ่บ่บ่หรูหราชีวิตวิถีชีวิตบ้านนอก ก็จั่งซี้แหละครับ อาหารก็ประมาณนี้ ครับพี่น้อง อาหารเช้า แซ่บดีอยู่ครับ